ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patch Note ยาวไปไม่อ่านดูคลิปดีกว่าดูคลิปแล้วปวดหัวกลับไปอ่านต่อดีกว่า กับป่าที่เปลี่ยนไป Patch 11.10 มาพร้อมกับสกิน Arcana Lucian Arcana Tahm Kench Arcana Sera และ Arcana Camille เอาละไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับ Bard passive จะมอบพลังโจมตีพื้นฐานลดลง 10 หน่วย ดาเลียสกิล Upper Hand cooldown เพิ่มขึ้นในทุกเลเวล เลเวลสุดท้ายเพิ่มจาก 12 วินาทีเป็น 18 วินาที ใช้พลาดทีรอยาวๆ กาเลียวสกิล Shield of Durand จาก cooldown ลดตามสเกลเลเวลเปลี่ยนเป็น cooldown จะอยู่ที่ 18 วินาทีในทุกเลเวล และโล่ที่ได้รับตาม max เลือดจะได้รับลดลงในทุกเลเวลยกเว้นเลเวลแรกอีกด้วย ปกติอัพ W ตามเพื่อเอามาลด cooldown ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วจิงส์เกราะพื้นฐานลดลง 2 หน่วยสกิล Super Mega Death Rocket เมื่อใช้โดน Epic Monster จะมี damage 1,000 หน่วยและ AOE รอบๆอีก 800 หน่วย แคทารีนาความเร็วเคลื่อนที่ลดลง 5 หน่วย Kayle passive เพิ่ม AP ratio เพิ่มขึ้น 5%และเมื่อได้รับโจมตีไกลขั้นสุดท้ายจะตีไกลขึ้นอีก 100 หน่วยเท่ากับเคียวจะตีไกล 625 แรงเคนเนนสกิล Reticle Search ความเสียหายต่อ stack เพิ่มขึ้น 10 หน่วยในทุกเลเวลและบวก AP เพิ่มขึ้นอีก 5% ลักสกิล Lucent Singularity ความเสียหายเพิ่มขึ้นในทุกเลเวลยกเว้นเลเวลแรกแถมบวก AP ratio เพิ่มอีก 5% ทารอนสกิล Noxian Diplomacy โบนัส AD ลดลงจาก 110 เหลือ 100% AD เพราะมันแรงเกินไป Thresh พลังชีวิตพื้นฐานลดลง 31 หน่วยแต่การเติบโตของพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 2 หน่วยแทนยูมิสกิล Pouring Projectile damage พื้นฐานเพิ่มขึ้น 10 หน่วยในทุกเลเวลและ damage เสริมพลังก็เพิ่มขึ้นในทุกๆเลเวลอีกด้วยเช่นกันไซรา passive จะ slow เป้าหมายได้เพิ่มขึ้น 5% สกิล Rampant Growth cooldown ลดลง 2 วินาทีในทุกเลเวล Item Abyssal Mask ได้เลือดเพิ่มขึ้น 50 หน่วยและ Damage Ratio เพิ่มขึ้นอีก 5% ระยะเวลาก็อยู่นานขึ้นอีก 1 วินาที Goredrinker เมื่อกดใช้จะ heal มากขึ้นจากเดิมจาก 8% ของเลือดที่หายไปเพิ่มเป็น 10% ของเลือดที่หายไป กุนซู Rage Blade ราคาส่วนผสมถูกลง 200 ทอง Riftmaker จากต้องสร้างความเสียหายอย่างเดียวถ้าหากได้รับความเสียหายก็จะได้รับ stack เพิ่มขึ้นด้วย และความเสียหายต่อวินาทีถูกเปลี่ยนจาก 2% ซ้อนทับได้ 5 ครั้งสูงสุดที่ 10% เป็น 3% ซ้อนทับได้ 3 ครั้งสูงสุดที่ 9% Rune Phase Rush จาก cooldown 15 วินาทีในทุกเลเวลถูกเพิ่มเป็น 30-10 วินาทีตามเลเวลแชมเปี้ยน และโบนัสความเร็วเคลื่อนที่สำหรับตัวตีใกล้ลดลงจาก 40-60% เหลือ 30-60% ส่วนตัวตีไกลลดลงจาก 25-40% เหลือ 15-40% Jungle Update Patch 11.10 มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งสำหรับป่า โดยแคมป์ป่าแต่ละแคมป์จะเกิดช้าลง 15 วินาที แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปว่าเลเวลจะช้า เพราะถ้าหากป่ามีเลเวลโดยเฉลี่ยช้ากว่าผู้เล่นทุกคนในเกมอย่างน้อย 2 เลเวล จะทำให้ป่าเหล่านั้นได้รับ XP เพิ่มขึ้นจาก monster ป่าเพิ่มขึ้นอีก 50 XP Smite จากแรง 390 ถึง 1,000 หน่วยตามเลเวล เปลี่ยนเป็นเริ่มต้นด้วย 450 หน่วย และหลังจาก quest Smite ครบจะแรง 900 หน่วยในทุกๆเลเวลหลังจากนั้นแทน นอกจากนี้ Smite ยังสามารถทำลายโล่ของเจ้าปูกลางน้ำได้อีกด้วย ยังไม่หมดพลังโจมตีและเลือดของแต่ละแคมป์ถูกปรับดังภาพ จากภาพจะเห็นได้ว่าพลังโจมตีของแต่ละแคมป์นั้นเบาลงหมดเลย แต่มีแค่เลือดของ Blue Red และปูกลางน้ำที่เพิ่มขึ้น ในเมื่อแต่ละแคมป์เกิดช้าลงเงินที่ได้รับก็ได้รับเพิ่มขึ้น ดังนี้ โดยรวมผมว่าป่าน่าจะฟาร์มไวขึ้นกันมากกว่าเดิม แต่ต้องเอาระยะเวลาที่รอแต่ละแคมป์เกิดช้าลงไปทำอย่างอื่นแทนนั่นเอง ต้องมาดูกันว่า 15 วินาทีที่ปรับมาจะส่งผลเยอะน้อยขนาดไหน ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ Patch 11.10 ในโหมด Summoner's Rift หลักๆ จะเป็นรูปแบบการเล่นของป่า เพราะนี้ก็จะครึ่งซีซั่นแล้ว จึงมีการปรับครั้งใหญ่ๆบ้าง ใคร main ป่าก็เตรียมรับมือกันดีๆ ส่วน Patch Note TFT มีอะไรบ้างไปชมกัน ใน Patch 11.10 สำหรับโหมด TFT เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ TFT Set 5 สนุกมากน้อยกันขนาดไหนหลังจากให้เราได้ลองอะไรใหม่ๆในเซต5 ก็ถึงเวลาปรับ balance กันสักทีอ้อแล้วก็ใน Patch 11.10 ของรางวัลของเซต4จะถูกเพิ่มเข้ามาใน patch นี้อีกด้วยนะ เป็น Little Legend Victorious Protector และที่ขาดไม่ได้ emote ประจำ rank เอาละไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับ เผ่าและคลาสต่างๆ ถูกปรับ ดังนี้ เกลียดชังที่ 4 และ 5 ยูนิตถูก buff หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเลือดของตัวไซออน โบนัสเลือดต่อดาวยูนิตของเกียรติชัง พลังโจมตีของไซออน และโบนัสพลังโจมตีต่อดาวยูนิตของเกียรติชัง ทหารม้า 3 และ 4 ยูนิตทหารม้าจะได้รับ damage ที่เบาลงไปอีก ล่ามังกร 4 ยูนิต เหล่ายูนิตล่ามังกรจะได้รับโบนัส AP เพิ่มเป็น 80% และเพื่อนในทีมก็ได้รับเพิ่มเป็น 60% หวนคืน 6 ยูนิตจะได้รับ AD และ AP ลดลงแต่ไปเพิ่มที่ 9 ยูนิตแทน อัศวิน 6 ยูนิตจะบล็อก damage ได้ดีขึ้นเป็น 90 หน่วย ลี้ลับ 4 ยูนิตจะต้านทานเวทเพิ่มขึ้นเป็น 200 หน่วย อุดมสมบูรณ์จะต้านทาน CC ได้นานขึ้นทั้ง 2 และ 3 ยูนิต การปรับปรุงแชมเปี้ยนแต่ละ tier มีดังนี้ tier 1 เอทร็อก skill จะสร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้นในทุกๆดาวลีโอนาพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 80 หน่วยแต่ skill ที่ลดความเสียหายลดลงในทุกๆดาวแทนลีซานดราความสามารถที่ลดความเสียหาย AD ของศัตรูลดลงที่ 3 ดาวเหลือ 40% เท่ากันในทุกๆดาว และ skill ครั้งแรกและการโดนตัวหลังจะเบาลงในทุกๆดาวอีกด้วยเช่นกัน เวนพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5 หน่วยแต่ skill ที่เป็นความเสียหายจริงลดลงในทุกๆดาวแทน อูเดียร่างเสือจะสร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นในทุกๆดาววอริก skill แรงขึ้นที่ 3 ดาว tier 2 แบรนด์ skill เบาลงที่ 1 ดาวแต่แรงขึ้นที่ 3 ดาวแทน เฮคาริมจาก mana เริ่มต้น 0 เพิ่มเป็น mana เริ่มต้น 40 หน่วย เลอบลองโซ่จะ stun ลดลงที่ 3 ดาว ซินดราเมื่อซินดราโดน unit ศัตรู unit ของเราจะไม่เดินตามเป้าหมายที่ถูกซินดราโยนแล้วเซต skill เบาลงที่ 3 ดาวทันเดรความเร็วโจมตีเพิ่มเป็น 0.8 หน่วยและ mana ใช้น้อยลงเหลือ 60 หน่วยวิกเตอร์ skill แรงขึ้นที่ 3 ดาว และโล่ที่ได้รับมากขึ้นที่ 3 ดาวเช่นกัน tier 3แคทเทอรีนาเลือดเพิ่มขึ้น 50 หน่วยและ skill แรงขึ้นที่ 3 ดาว ลีซินเลือดเพิ่มขึ้น 50 หน่วยและ skill แรงขึ้นในทุกๆดาว ลูลู skill จะโดนเป้าหมายเพิ่มขึ้นเป็น 6 เป้าหมายที่ 3 ดาว ลัก skill โล่ของลักจะไกลเท่าที่จะไกลได้แพนทิออน skill scale ตาม AD จะแรงขึ้นในทุกๆดาว มอร์กานาจะล็อกเป้าหมายในระยะที่อยู่ 2 ช่องเท่านั้นโดนลดมา 1 ช่อง skill จะแรงขึ้นที่ 1 ดาว นิดดาลีจาก mana 75 หน่วยและเปลี่ยนร่างเปลี่ยนเป็น mana เหลือ 60 หน่วยก็เปลี่ยนร่างแล้ว และ skill กระโดดกัดจะแรงขึ้นที่ 3 ดาว นูนูจากใช้ mana 85 หน่วยลดลงเหลือ 70 หน่วย รีเวนเลือดเพิ่มขึ้น 50 หน่วย skill ของเธอจะใช้เวลาร่าย 0.3 วินาทีและ damage แรงขึ้นในทุกๆดาว ยาโซ skill แรงขึ้นที่ 3 ดาว ทั้ง damage ปกติและ on hit true damage ไซรา skill แรงขึ้นที่ 3 ดาว tier 4 อเฟรอสพลังโจมตีและ skill เบาลงในทุกๆดาว damage พื้นฐานจาก skill ก็เบาลงในทุกๆดาวอีกด้วยเช่นกันเดรเวนจากใช้ mana 50 ลดเหลือ 40 หน่วยแทน ไอเวิร์นพลังเวทที่มอบให้เดซี่จากการให้เปอร์เซ็นต์เปลี่ยนเป็นหน่วยแทนจาก 50 75 300%เปลี่ยนเป็น 100 150 300 หน่วย และ damage ของเดซี่จะเพิ่มขึ้นในทุกๆดาว มอร์ไคเซอร์จาก skill ใช้ 60 mana เพิ่มเป็น 70 mana เรล skill จะ stun เป้าหมายได้ลดลงที่ 1 ดาวและ 2 ดาว tier 5 การเรน skill จะได้รับโล่ตาม max mana เลือดลดลงที่ 1 ดาวไฮเมอร์ดิงเจอร์จากใช้ mana 120 เพิ่มเป็น 140 หน่วย และป้อมจะยิงเบาลงลดเหลือ 125 หน่วย คินเดรด damage หมาป่าลดลงที่ 2 ดาวแถม heal ลดลงที่ 2 ดาวอีกด้วยเช่นกัน ทีโมจำนวนเห็ดเพิ่มขึ้นที่ 1 ดาวเป็น 5 ลูก Item Chalice of Power ทั้งแบบปกติและแบบเงาให้ AP ลดลง Dark Shout of Stillness หรือ Shout of Stillness แบบเงาจะไม่ส่งผลต่อผู้สวมใส่อีกต่อไป Dragon Claw จะให้ต้านทานเวทเพิ่มเป็น 250 หน่วย Eclipse Cave หรือเกราะไฟเงาผู้สวมใส่จะลดเลือด 2.5% ของ max เลือด Spectral Giant Slayer หรือ Giant Slayer เงา ถ้าหากเป้าหมายมีเลือดสูงสุดน้อยกว่า 1,100 หน่วยจะสร้างความเสียหายได้ลดลง 15%ตอนนี้ถูกนำออกแล้ว Frozen Dark Heart หรือ Frozen Heart เงา จะลดความเร็วโจมตีแค่ 35% Frozen Heart ลดความเร็วโจมตีเหลือ 25% Fallen Guardian Angel หรือ Guardian Angel เงา จะได้รับเลือดคืน 70% Ionic Dark Spark หรือ Ionic Spark เงา จะช็อตเพื่อนร่วมทีมลดเหลือ 50% ของ max mana และผู้ที่สวมใส่จะได้ AP เพิ่มเติม 10 หน่วย Locket of the Silver Lunari หรือ Locket of the Iron Solari เงา จะได้รับเกราะและต้านทานเวทเพิ่มเป็น 70 หน่วย Sacrificial Gauntlet หรือ Jewel Gauntlet เงา เปลี่ยนเอฟเฟกต์เป็นคนที่สวมใส่จะได้รับความเสียหาย critical 40% จาก skill และความเสียหายจริงที่ติด critical หลังจากการร่าย skill ครั้งแรกในการต่อสู้ โอกาส critical จะเพิ่มขึ้นอีก 20%จนจบการต่อสู้ และเมื่อร่าย skill จะเสียเลือด 15%จาก max เลือดเป็นความเสียหายจริง Sacrificial Redemption หรือ Redemption เงาจะ heal เพิ่มเป็น 25%ของเลือดที่หายไป Spectral Spear of Shojin หรือ Spear of Shojin เงา damage ที่ทำได้จะลดลงแค่ 15% Titan Resolve AD และ AP ต่อ stack เพิ่มขึ้น 1 หน่วย Warmog Sacrificial Armor หรือ Warmog Armor เงาจะเสียเลือด 60 หน่วยในทุกๆวินาที Seek Break Hero หรือ Seek Hero เงาจะลดความเร็วโจมตีเพื่อนร่วมทีมซ้ายขวาแค่ 20%ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Patch 11.10 ในโหมด TFT ปรับโคตรเยอะโดยเฉพาะ unit tier 3 ทั้งหลายที่ไม่ค่อยมีคนทำ3ดาวกันสักเท่าไหร่ ส่วนไอเทมก็อย่างว่าเซตนี้เล่นกับไอเทมเลยปรับไอเทมซะยกใหญ่เลยกันเลยทีเดียวเชียว ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรสำคัญสำคัญไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะอ่านเต็มๆก็อยู่ที่ใต้ description เลยสุดท้ายถ้าชอบผลงาน ก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ก็ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ